พนมมือลูก
เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราภพระบริบาล สริน ดัง วังพระหฤทัย ดุจจะถวายชัยชัยโย
ถวายพระ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าพเจ้านายพิยพลพันทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล ใคร่ขออนุญาตกล่าวรายงาน กิจกรรมพิธีรับเข็มมงกุฎขัตติยราชนารี ปีการศึกษา 2555 ซึ่งเป็นประเพณีสืบเนื่องมา ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญดังนี้ 1. เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ได้พระราชานุญาตพระราชทานชื่อโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ 2. เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของความภาคภูมิใจในเกียรติ ศักดิ์ศรี และความเป็นสิริมงคล สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2555 ทุกคน ในปีการศึกษา 2555 นี้มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่เข้ารับพระราชทานเข็มมงกุฎขัตติยราชนารีจำนวนทั้งสิ้น 370 คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวรายงานและเบิกตัวนักเรียนเข้ารับพระราชทานเข็มมงกุฎขัตติยราชนารีต่อหน้าเฉพาะพระฉายาลักษณ์ในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณสูงสุดยิ่ง จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชทานราชานุญาต ให้ใช้ชื่อโรงเรียน ในกลุ่มมัธยมศึกษาเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ ยังความปลื้มปิติโสมนัสและความภาคภูมิใจอย่างใหญ่หลวง มาสู่คณะครูและนักเรียน ตลอดทั้งผู้ปกครองนักเรียน ประสบนิกรชาวไทยโดยทั่วกัน โรงเรียนจึงได้จัดให้มีการถวายตนและถวายสัตย์ปฏิญาณ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อเป็นความภาคภูมิใจ ตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคล ในวโรกาสนี้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เบิกตัวนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 370 คน เข้ารับพระราชทานเข็มมงกุฎขัตติยราชนารี ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และถวายสัตย์ปฏิญาณแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ